ว่าไงวัยรุ่น Suzuki Swift ปี 22 คันนี้ น่าใช้ไหม รุ่น GL Smart Keyless เข้าออกรถไม่ต้องใช้กุญแจ Push Start กดปุ่มชึ่ง Start ได้เลย ไม่ต้องหากุญแจไปแย่ง control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย ระบบแอร์เป็นออโต้ ภายนอกแต่งชุดแต่งสปอยเลอร์สเกิร์ตมาให้แล้วรอบคัน ติดจอ Android 10 นิ้วให้ใหม่เพิ่งติดเอง นอกจากนั้นเอารถไปเข้าเช็คที่ศูนย์ Suzuki ให้เรียบร้อยเช็คระยะ service พร้อมใช้ book service คู่มือกุญแจสำรอง ครบรับประกันป้ายแดงยังเหลืออีก 1 ปี ดีปะ
Swift จัดเป็นรถ Eco Car นะครับสำหรับโฉมใหม่นี้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 cc Dual Jet แต่ถามผมนะ feeling การขับขี่ดีกว่าตัวเก่าที่เป็นเครื่อง 1.25 ลิตรนะครับ ไม่รู้ว่าเพิ่มเทคโนโลยีอะไรมาแต่ขับสนุกกว่าเยอะเลย และอัตราเร่งต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะ ใครอยากจะดูเรื่องของการขับขี่ทางไกลหรือทดสอบรถหรือการปรับสภาพรถตั้งแต่คันนี้เข้ามาในสต็อก ว่าผมทำอะไรไปบ้างเนี่ยทักมาได้หลังคลิปนี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบใจอยากดูทักมาได้ ผมเก็บคลิปไว้เดี๋ยวผมส่งให้ดูแบบละเอียดละเอียดเลย
นี่เป็นระยะนั่งขับรถผมเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ตูนเงียบก่อน <laughs> เนี่ย เป็นระยะเสาพวงมาลัยผมเลยนะครับ โอเค มาดูการระยะเข่าเนี่ยก็คือเหลือเนาะ แล้วระยะหัวเป็นไงบ้าง ระยะหัวนี่เหลือหนึ่งฝ่ามือเลยเห็นไหมเอาไปดูเบาะหลัง คือบางทีคนเข้าใจว่ารถเล็กเนาะ แต่ว่าเข้ามานั่งจริงๆมันก็ไม่ได้แคบเนาะ มานั่ง เฮ้ย เข่าเหลือ ไม่ใช่ไม่เหลือ เข่าเหลือประมาณนี้นะครับ แล้วก็นั่งนี่ฝ่ามือเหลือเยอะ ที่ตะกี้ผมให้ดูแล้วผมตื่นเต้นว่า เฮ้ย มันดูนั่งสบายมากกว่าโฉมเก่านะ คือถ้าเทียบกับโฉมเก่านะ โฉมเก่ามันจะดูแคบมากกว่า โอเค แล้วก็มาดูเรื่องของด้านท้ายกันเป็นไงบ้าง ด้านท้ายที่เก็บของมีพอประมาณไม่ถึงขนาดว่าใหญ่เวอร์วังเนาะ แต่สิ่งที่ชอบนะครับ คืออันนี้พับเบาะได้ นี่ แล้วก็เป็นมือบีบดีๆนะครับ ไม่ได้เป็นเชือกนะ อันนี้ดูแพงมากขึ้นนะครับ <laughs> เราใช้คำว่าดูแพงเพราะรถบางรุ่นมันเป็นสายดึงใช่ไหมเป็นแค่แบบว่าสายดึงแล้วมือจับตรงเนี้ยดูสปอร์ตดีนะครับ ซึ่งไม่เหมือนรถรุ่นอื่นนะครับ นี่เห็นไหม อย่างนี้แล้วก็พับลงมาแบบนี้ได้ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อของเข้าบ้านนะครับ เราสามารถที่จะพับเบาะอย่างนี้ได้เลย อันนี้เอาออกได้นะ เอาไว้บังตาเฉย สมมติว่าถ้าเราปิดฝากระโปรงท้ายลงไปใช่ปะแล้วมีคนมามองจากกระจกหลังเขาจะไม่เห็นหรอกว่าเราใส่อะไรตรงนี้ไว้นะครับ เราก็เอาออกเลย เห็นไหมเอาออกอย่างนี้ได้เลยแม้อย่างเงี้ยคราวนี้เรากว้างแบบกว้างเลยนะครับ เข้าไปนั่ง เล่นไพ่นกกระจอกกันได้นะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะบรรทุกของนะครับก็สามารถที่จะดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่เดือยลงไปปั๊บเห็นไหมแค่คล้องแค่นี้เองแค่นี้เองครับคล้องไว้แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาเกี่ยวข้างบน แค่นี้โอ้มันใช้ง่ายมันใช้ง่ายนี่ไว้บังตาเนาะเผื่อว่าเราใส่ของมีค่าจะได้ไม่ล่อตาโจรแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดไฟได้นะกลางค่ำกลางคืนก็ดูของตรงนี้ได้นะครับนี้ถ้าไม่ใช้ก็ปิดได้ไม่เป็นปัญหาแล้วก็ที่จับก็ถนัดซ้ายจับซ้ายถนัดขวาจับขวาการดีไซน์เข้ามาก็พอได้นะครับถือว่าใช้ได้เลย ปิดขึ้นมาปั้ง นะครับแล้วก็ปิดฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มันได้ความอเนกประสงค์อะนะด้านหลังเห็นไหม ขอร้องนะอย่าเอาตุ๊กตาคิตตี้มาวางนะครับเดี๋ยวมองกระจกหลังไม่เห็น ข้างในดูใหม่มากนะครับดูเบาะความสะอาดสะอ้านเนี่ยพรมลายกระดุมนะครับก็ดูดีนะครับมีวางขวดน้ำที่ประตูได้นะครับวางของจุ้งจิ้งได้นะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับได้ทั้งวางขวดแล้วก็วางของจุ้งจิ้งนะครับมีซองใส่ของหลังเบาะนะครับ ตรงกลางนี้มีที่วางแก้ว1จุดสำหรับคนนั่งหลังแล้วก็อีก2จุดสำหรับคนนั่งหน้าเนาะฝั่งซ้ายก็มีที่วางขวดน้ำอีกมีที่วางของเอ้ยที่วางของเยอะนะครับลึกลงไปตรงนั้นมี power outlet เสียบชาร์จแล้วก็วางโทรศัพท์ได้เลยนะครับ Air Auto ด้วยอย่างที่บอกนะครับโอ้ยพี่ตูนชอบพี่ตูนมากเลยมีลูกคนที่2แล้วผมยังไม่มีเลยนะครับพี่คือไอดอลของผมแล้วพี่ตูน อ่ะประมาณนี้ให้เห็นคุณสมบัติส่วนกระจกมองข้างเนี่ยก็คือ เดี๋ยวปิดไฟฉุกเฉินก่อนนะปึ้ง เนี่ยกดตึ้งพับได้เลยนะครับหรือกดปึ้งก็กางได้เลยนะครับปรับตัวนี้ตัวเดียวปรับปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นลงได้ไหมขึ้นลงเห็นไหมปรับฝั่งนู้นก็ได้ใช้ปุ่มเดียวเบ็ดเสร็จนะครับเน้นใช้นิ้วเขี่ยอย่างเดียวนะครับใช้นิ้วเขี่ย เนี่ยปิดเลือกซ้ายเลือกขวาแล้วก็ใช้นิ้วเขี่ยอย่างเดียวครับ <laughs> เราถนัดการใช้นิ้วแล้วนี่ปุ่มกดสตาร์ทนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ตะกี้ผมกด mute ไว้เนาะพอกด mute ออกปั๊บ นี่เสียงมา control ได้ เฮ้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 อ่ะพออ่ะเงียบไปก่อนเดี๋ยวแม่งโดนแบนมีไฟส่องแผนที่ให้ตรงนี้อ่ะโอเค ก็ได้นะได้อยู่ที่บังแดด ยังไม่ได้ เอาที่หุ้มออกเลยแต่อันนี้เอาที่หุ้มออกแล้วอันนี้หล่อจุงนะครับประมาณนี้เลยนะครับภาษีไปภาษีเนี่ยจะหมด15มิถุนายนอ้าวใกล้หมดแล้วเดี๋ยวผมต่อให้เป็น67อ่ะใครซื้อรถคันนี้ผมต่อให้เป็น67จัดไปเอาแบบคุยง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปต่อให้เลยดีกว่านะครับมันใกล้หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวไปนี่กันโอเคพวงมาลัยมี control เครื่องเสียงพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีปุ่มในการเร่งแซงนะเราเรียกว่าน่าจะเป็นตัวโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยพอกดแล้วตัว S ขึ้นเห็นไหมพอกดอีกทีปุ๊บตัว S ดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดในการที่เราจะเร่งแซงนะรถเล็กก็ต้องมีเทคโนโลยีในการเร่งแซงนะครับมีพอร์ต USB AUX อยู่ด้านใต้นี้ใช้ได้เลยเสียบได้เลยนะครับตรงนี้มี power outlet อีก1จุดสภาพรถสมบูรณ์ดีมากๆนะครับเอาถ่ายรันยาวกันเลยนะ รถคันนี้ผมรับมาแล้วมีอะไรบ้าง book service มีคู่มือใช้รถมีนะครับคู่มือวิทยุมีนะครับ กุญแจสำรองมีพรบมีนะครับโอเคพรบภาษีเดี๋ยวต่อให้เป็นมิถุนายน 67 นะครับใครซื้อไปใช้ยาวๆแล้วก็อันนี้ก็คือเอกสารที่มีมากับรถซึ่งกุญแจสำรองก็มีให้มานะครับอันนี้เช็ครับประกันให้แล้วนะครับว่ารับประกันจะหมด15 เดือน 9 ปี 24 ก็คือปีหน้านะครับปีหน้าจะหมดรับประกันเดือน 9 โอเคปะ นี้ทำอะไรไปให้บ้างแล้วอ่ะมาดูกันนะครับรถทุกคันเนี่ยผมปรับสภาพเองนะถามได้ว่าอะไรทำแล้วอะไรยังไม่ทำนะครับไอ้ที่สำคัญเนี่ยทำให้แล้วแหละนะครับนี่ก็คือเช็คระยะให้เรียบร้อยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับใส่กล่องแหวนรองน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ CVT ถ่ายให้แล้วนะครับแล้วก็ไส้กรองอากาศก็ถ่ายแล้วนะครับใบปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้เช็คเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับอันนี้ก็ทำไปทั้งหมดกี่บาทวะ นี่เช็คระยะเขา 4,000 กว่าบาทปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นให้เรียบร้อยเปลี่ยนกรองแอร์กรองแอร์คืออะไรกรองแอร์คือนี่เวลามันกรองแอร์แล้วก็เวลาอากาศออกมาเนี่ยมันจะได้สดชื่นนะครับ หน้าตากูสดชื่นมากเลยเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเดิมที แบตเตอรี่มันใกล้ลาโลกแล้วก็เปลี่ยนซะเลยจบๆจอ Android เปลี่ยนให้แล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับเปลี่ยนจอ Android ให้ด้วยเอาง่ายๆว่ารถมัน service มันทำให้คุณหมดแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาไปก็เอาไปใช้อย่างเดียวเลยโอเคไหมโอเคเนาะ ทีนี้เวลาเราจะซื้อรถนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเช็คเรื่องของกรรมสิทธิ์การโอนหลักๆที่ผมจะเน้นย้ำให้คุณต้องดูนั่นก็คือเรื่องของเลขเครื่องเลขถังนะครับเลขทะเบียนรถสีรถตรงไม่ตรงเพราะไม่งั้นมันโอนไม่ได้โอเคเดี๋ยวไปตรวจสอบกันนะครับอันดับแรกกันเลยนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 22 นะครับผลิตปี 21 แน่นอนมันต้องผลิตก่อนส่งมาขายขายได้ถึงจะจดทะเบียนนะครับรุ่น GLCVT อันนี้ตรงนะครับเป็นเกียร์ออโต้สีแดงอันนี้ตรงอยู่แล้วนะครับเลขตัวรถ MMSDZC 63S 00139230นะครับอยู่ที่หน้าขวาหน้าขวาก็คืออันนี้หน้ารถนะแต่ขวารถเนี่ยอยู่ฝั่งนี้โอเคปะไม่ใช่ว่าหันหน้าเข้ารถแล้วไปดูฝั่งขวานะต้องหันหน้าตามตัวรถนะครับอ่ะโอเคเนี่ยเห็นไหม ชัดๆนะครับไม่มีร่องรอยการตัดต่อชำรุดนะครับอ่านกันเอาเองตึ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 ง S001392 นะครับซึ่งถ้าดูเลขตัวถังรถแล้วเนี่ยผมอยากให้คุณต้องไปตรวจสอบในจุดอื่นๆด้วยของตัวรถนะครับอาทิเช่น นี่เห็นไหม เนี่ยแผ่นเพลทของ Swift นะครับจะอยู่ที่จอประตูหน้าซ้ายนะครับเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดไม่มีนะครับบางไฟแนนซ์เขาไม่รับจัดไฟแนนซ์นะครับผมเตือนไว้ก่อนเนาะโอเคต้องตรวจสอบด้วยนะครับเนี่ยโอเคเคลียร์นะครับส่วนเลขเครื่องก็จะเป็น K42MS 1055264นะครับมันบอกว่าอยู่ซ้ายเครื่องอยู่ซ้ายเครื่องจริงมันก็อยู่ตรงนี้แหละ อันนี้ดูง่ายหน่อยนะครับอ่ะอยู่ตรงนี้เห็นเนาะ ตรงไหมล่ะตรงนะครับเครื่องไม่มีสนิมแดกหรือรับประทานนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เป็นรถน้ำท่วมมาเนาะสภาพเครื่องสมบูรณ์นะครับไม่มียกเครื่องไม่มีรื้อสังเกตได้ color mark เห็นไหม color mark ต่างๆจุด สีที่เป็น check mark จากโรงงานเวลาเขาประกอบอ่ะเขาจะแต้มเพื่อเช็คว่าอันนี้ยึดแล้วอันนี้เรียบร้อยดีอะไรแบบนี้นะครับแต่ยังแท่นเครื่องนะครับ color mark ยังอยู่นะครับตัวยึดกับ body ก็ยังอยู่นะครับหรือว่าแม่ปั๊มเบรกตัวบนเห็นไหม color mark ท่อสายเบรกนะครับหรือว่าตัว ABS เห็นไหม color mark เขาจะมี check mark อยู่ตลอดนะครับดังนั้นพวกนี้ก็ดูให้ถี่ถ้วนสายไฟไม่มีการรื้อตัดต่อนะครับท่อยางเนี่ย color mark ต่างๆยังอยู่นะครับตัวเครื่องเองตัวเกียร์เองเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็อยากให้ฟังเสียงเครื่องนะครับเครื่องก็จะเดินนิ่งๆเรียบๆแบบนี้นะครับไม่มีแบบว่าตึกๆตักตักคึกคึกคักคักนะครับไม่มีแบบสั่นไม่มีกระพือนะครับมอกยังอยู่ แบบนี้สภาพความสมบูรณ์ของภายในห้องเครื่องถือว่าโอเคนะครับแล้วก็เช็คระยะที่ศูนย์ซูซูกิมาให้เราด้วยคือกล้องเป็นอะไรก็ไม่รู้นะแม่งไม่ค่อยโฟกัสเลยแต่ไม่เป็นไรถือว่าเราพยายามให้ดูกันแล้วแต่มันไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยชัดๆเห็นไหม ให้ดูชัดๆอีกทีนึงพอไหม ชัดนะพอนะโอเค เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับเราจะไม่ซื้อรถที่ชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อนะครับมันมีวิธีการดูเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าคันนี้เป็นไงกันบ้างอ่ะโอเคไปดูนะครับอันดับแรกเลยนะครับดูที่น็อตฝากระโปรงนะครับเหมือนมีรอยขยับบางๆเห็นไหมมันมีรอยที่มันเหลื่อมล้ำกันจริงๆตัวเนี้ยมันแก้ง่ายมากเลยนะผมแค่ไปแต้มสีหัวน็อตแค่นี้ก็จบแล้วแต่ผมอยากให้คุณรู้ความจริงครับมันมีขยับเพราะอะไรมันชนหนักไหมคุณก็ต้องไปดูให้เป็นนะครับดีกว่าว่าผมแต้มสีไว้แล้วผมไม่บอกผมย้อมนะครับผมไม่บอกไม่สอนคุณแล้วคุณก็โดนหลอก นะครับ เราจะไม่หลอกกันนะครับเราสัญญาจิกไปนิ่มนิดๆนะครับจิกไปนิ่มนิดๆอันเนี้ยซีลกระโปรงเดิมนะครับซีลกระโปรงเดิมอ่ะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าฝาหน้ามีรอยขยับเราต้องไปหาให้เจอว่ามันขยับเพราะอะไรมันขยับเพราะว่าไปทำสีอ่ะเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับมันมี การทำสีได้นะครับรถมือสองอ่ะซีลตรงนี้แปลกตาสังเกตดูดีๆนะครับซีลตรงนี้มีอาการแปลกตาคือซีลมันไม่เรียบเนียนอ่ะผมให้ดูชัดๆดูยังไงมันจะชัดไปเนี่ย อ่ะ เนี่ยอันนี้แปลกตาแสดงว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่มีปัญหาซึ่งตรงนี้ไม่แปลกเห็นไหมตรงนี้ไม่ได้แปลกอะไรนะครับก็ดูสม่ำเสมอดี โฟกัสหน่อยลูกโฟกัสหน่อยสิครับ วันนี้แสงน้อยครับมันโฟกัสยากนิดนึงแต่ตรงเนี้ยมีการแปลกตาเหมือนมีการซ่อมซีลเล็กน้อยนะครับเหมือนมีการซ่อมซีลเล็กน้อยตรงนี้ พยายามจะให้เห็นจริงๆเสียเวลานิดนึงก็ยอม อ่ะฉะนั้นตรงนี้อยู่ตำแหน่งไหนตรงนี้เมื่อลากลงมาครับเมื่อลากตรงนี้ลงมาตรงๆนะอยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้น็อตมีรอยถลอกเช่นกันเห็นไหมน็อตมีรอยถลอกเช่นกันนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมีการทำสีมาสังเกตไหมสีมันไม่เรียบเนียนมันไม่คมชัดเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงว่าคำว่าเรียบเนียนคมชัดเป็นยังไงตรงเนี้ยรูปทรงมันแบบแปลกตาไปเนาะอ่ะทีนี้มาดูนะครับ ซับตัวนี้มีความแวววาวนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยผมการันตีให้ได้เลยว่าจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่มีปัญหาน่าจะโบ๊ะบะมาน่าจะไปจิ้มโดนใครเข้ามานะครับ ฉะนั้นลึกไม่ลึกคุณต้องดูรถชนจากนอกเข้าในนะครับฉะนั้นอันนี้คือเปลือกนอกเหมือนผิวหนังเราเนาะเรามีสิทธิ์ที่จะขูดขีดอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้มีการซ่อมทำสีมาสังเกตนะสีตัวนี้ใหม่นะครับแต่สีปกติมันจะเป็นสีด้านๆแบบนี้มันเป็นสีด้านๆแบบนี้นะครับจำไว้ให้ดีนะครับสีปกติมันจะไม่ได้แวววาวดูอย่างเงี้ยเห็นไหมมันไม่ได้แวววาวนะครับแต่ตรงเนี้ยมันมีความแวว มันมีความเงาแสดงว่าตรงเนี้ยมีการซ่อมทำสีมานะครับแต่ถามว่าหนักไหมถ้าใจผมนะชิ้นล่างเนี่ยก็คือเดิมนะครับไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้รูนี้เดิมสีด้านนะครับรูเดิมนะครับสีด้านนะครับสีไม่ได้แววจุดอาร์คอย่างนี้ครีบนี้เดิมนะครับนี่เดิมนะครับซับข้างพวกนี้นี่คือเดิมนะครับไม่ได้พ่นสีไม่ได้ไล่สีมานะครับเนี่ยจุดอาร์คข้างด้านในนี่ก็คือยังเดิมอยู่เห็นไหมเห็นจุดอาร์คไหมฮะยังเดิมอยู่อย่างเงี้ย เมื่อมาดูเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งสีด้านเหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าซับตัวตั้งคือตัวนี้ฝั่งนี้สีด้านนะ เห็นไหมอันนี้คือสีด้านนะครับอันนี้คือสีแวว นะครับอันนี้คือสีแววเห็นไหมมีความเงาอยู่ ฉะนั้นฝั่งนี้มีจิ้มมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะครับตัวตั้งยังสีด้านๆอยู่แต่มาดูด้านใต้นะครับ ดูด้านใต้จุดอาร์คเนี่ยคือเดิมสี ด้านๆแบบนี้เหมือนกันไหมเหมือนกันฝั่งนี้ก็สีด้านๆนะครับฝั่งนี้ก็สีด้านๆ นะครับก็ปกตินะครับจุดอาร์คล่ะก็เหมือนกันนะครับจุดอาร์คปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับจุดอาร์คปึ๊กปึ๊กปึ๊กสองข้างเหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูซับด้านข้างนะครับซับด้านข้างตรงนี้ มีเลขตัวถังด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับซับด้านข้างก็เหมือนกันนะครับสองฝั่งก็เหมือนกันไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ฉะนั้นรถคันนี้ครับมีจิ้มไฟฝั่งนี้มานะครับอารมณ์คนขับอยู่นี่นะครับคนขับอยู่ฝั่งนี้นะครับเลี้ยวไม่พ้นนะครับไปโป๊ะปะตรงนี้มาแล้วก็มีซ่อมทำซีลฝากระโปรงตรงนี้มาหน่อยนะครับแล้วก็มีทำคานกับตัวนี้กับตัวนี้มันอยู่หลังเบ้าไฟก็อยู่ ตรงช่วงนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่ทำตรงนี้เท่านั้นเองนะครับอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับแก้มหน้าซ้ายนะครับแก้มหน้าซ้ายมีรอยขยับน็อตเป็นไปได้ครับถ้ามันจิ้มตรงนี้นะไอ้ตรงเนี้ยสไลด์นะครับมันก็อาจจะทำให้ต้องถอดชิ้นนี้ไปเพื่อทำสีเอ๊ะวันนี้กล้องเป็นไรทำไมไม่โฟกัสเลยนะครับแต่ทีนี้เราอยากรู้ว่าชิ้นเนี้ยที่ถอดไปทำสีอ่ะมันถอดน็อตออกไปนะชิ้นนี้โดนหนักไหมก็ต้องมาดูโครงนะครับมาดูโครง อ่ะ มาดูตัวนี้อ้าวประตูไม่ได้ถอดนี่นะครับประตูน็อตหัวน็อตไม่ได้ถลอกนะครับประตูหัวน็อตไม่ได้ถลอกอย่างนี้โอเคอย่างนี้โอเคนะครับถอดแค่แก้มอย่างเดียวนะครับก็คือมีทำสีแก้มชิ้นนี้นะครับถอดไปทำสีอาจจะมีเกี่ยวอ่ะมาดูโครงประตูดูโครงประตูเอาแบบลึกๆไปเลยนะครับแบบนี้ โอเคจุดอาร์คดีสม่ำเสมอนะครับเส้นตรงคมชัดได้แนวแบบนี้ นะครับอย่างนี้ถือว่าปกตินะครับก็คือพูดง่ายๆว่าโครงสร้างหลักดีไม่เสียรูปนะครับอ่ะแผ่นเพจยังอยู่นะครับเส้นสายตรงคมชัดนะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับโอเค อ่ะมาดูอาร์คจอประตูตรงนี้เดิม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 นะครับอาร์คจอประตูเดิมไม่มีปัญหาอะไรนะครับน็อตไม่มีการถอดขยับทั้งบนและล่างนะครับ โอเค ซีลบานประตูนี้ก็เดิมนะครับซีลเดิมๆเลยตรงคมชัดจิกไปนิ่มนิดๆนะครับประตูหน้าประตูหลังซีลเดิมหมดนะครับก็เดิมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคไหมแล้วก็ตัว นี้ ตัวยึดนะครับ rivet ตัวที่ยึดกับตัวโครงประตูก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีการถอดไม่มีการสกัด ในการเปลี่ยนหรือถอดเอาไปซ่อม น็อตฝาท้ายนี่ไม่ถอดขยับนะครับไม่ถอดขยับ ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลยแสงมันน้อยนะครับซีลนี้คือเดิมนะครับซีลนี้คือเดิม เดิมก็คือเดิมถ้าอะไรไม่เดิมผมบอกไม่เดิมนะ นะครับแต่ไม่เดิมแล้วรับได้รับไม่ได้อันนี้ก็ต้องว่ากันอันนี้คุณต้องตัดสินใจเอานะครับอันนี้คือเดิมของเขานะครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะมาดูพื้นยางอะไหล่นี่สีภายในก็ไม่พ่นแลกเกอร์นะครับไม่รู้จะพ่นไปทำไมเปลืองตังค์เปล่าๆนะครับแล้วก็ซีลตะเข็บลายไม้กวาดด้านท้ายไม่มีเคาะไม่มีดุ้งนะครับถ้ารถชนมามันจะดุ้งนะครับมันจะต้องดึงนะครับอ่ะดูจุดอาร์คประตูหลังเนี่ยจุดอาร์คก็อยู่ครบนะครับ วันนี้โฟกัสยากจังเนาะ อ่ะโอเคนี่มาดู น็อตประตูไม่มีถอดนะครับทั้งบนทั้งล่างอันนี้มาดูฝั่งขวาแล้วซีลบานประตูเดิมตรงคมชัดสม่ำเสมอไม่เลือนไม่หายอันนี้โอเคนะครับซีลประตูหน้าขวา ก็เดิมปกตินะครับโอเคสติกเกอร์อยู่บนเนื้อสีไม่มีสีเกยสติกเกอร์อย่างนี้โอเคนะครับ rivet นะครับตัวยึดบานประตูอันนี้เดิมนะครับแก้มหน้าฝั่งขวาไม่มีปัญหานี่ใสๆไม่มีถอดนะครับน็อตไม่มีการถอดขยับโอเคปะ อาร์คจอประตูอย่างนี้คือเดิมหมดนะครับ เส้นสายตรงคมชัดนะครับไม่มีเคาะดัดดุ้ง ดูกันช้านิดหนึ่งวันนี้เพราะว่ารถมันมีประเด็นผมอยากให้คุณเคลียร์นะครับและไม่อยากหลอกจริงๆย้อมง่ายมากผมย้อมได้แบบง่ายมากเลยเก็บสีหัวน็อตหน่อยนะครับแล้วก็ทำสีตัวคันตัวตั้งนั้นหน่อยคุณดูไม่รู้แน่นอนถ้าผมทำนะครับแต่ว่าไม่ทำดีกว่าคนเราควรขายความจริงโอเคปะ พอดีตอนที่ผมไปถ่ายคลิปแบตหมดครับแบตหมดพอดีเลยก็จบเอาดื้อๆแบบนี้เลยละกันนะครับสรุปว่า Swift คันนี้นะครับปี 2022 รับประกันป้ายแดงก็ถึงกันยายนปีหน้ากันยายนปีหน้าก็ตอนนี้เดือนอะไรวะมิถุนาก็เหลือกรกฎาสิงหากันยาเหลือรับประกันจากป้ายแดงอีก1ปีกับ3เดือนนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เลขไมล์ 60,000 นะครับก็ มีรับประกันป้ายแดงจนถึงเลขไมล์แสนกิโลก็อีกเกือบ40,000กิโลนะครับรถแต่งสปอยเลอร์สเกิร์ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เช็คระยะให้เรียบร้อยนะครับรวมถึงเรื่องของจอ Android จอ Android ก็ติดให้ใหม่เลยเรียบร้อยแล้วด้วยภายในรถก็ทำสปาซักเบาะฟอกโฟมฆ่าเชื้ออบโอโซนเรียบร้อยนะครับช่วงล่างพ่นกันสนิมนะครับของ TOA Shinto เพราะว่าที่ร้านเรา เป็นตัวแทนด้วยนะครับในการพ่นของ TOA Shinto Rust Proof นะครับแล้วก็เคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะอย่างในห้องนั้นก็มีรถลูกค้ามาใช้บริการเคลือบแก้วพูดง่ายๆว่าคุณเอาไปเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องเครื่องยนต์กลไกสภาพความพร้อมเนี่ยคือพร้อมใช้แน่นอนนะครับเรื่องความสะอาดภายในก็หมดความกังวลใจได้เลยนะครับเพราะเรา set zero ให้เรียบร้อยคุณหายใจเข้าไปเนี่ยกรองแอร์ก็เปลี่ยนแล้วนะครับหายใจเข้าไปเนี่ยบริสุทธิ์เหมือนได้ใช้รถเป็นคนแรกแน่นอนนะครับแล้วก็ เรื่องของผิวก็เคลือบแก้วให้เรียบร้อย ช่วงล่างก็ปลอดภัยพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยค่าโอนทะเบียนรถยนต์เรารับผิดชอบให้นะครับค่าดำเนินการทำสัญญาไฟแนนซ์เราก็รับผิดชอบให้นะครับส่งรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยเราก็รับผิดชอบให้นะครับภาษีเนี่ยเดี๋ยวผมต่อให้เป็นปี 67 นะครับก็มิถุนา67 ก็ใช้ยาวๆไปเลยอีก 1 ปีพรบก็ฟรีให้นะครับคือไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอ่ะคุณเอารถไปใช้งานก็ใช้อย่างเดียวนะครับชอบไหมถ้าชอบก็ลองตัดสินใจดูครับถ้าไม่ชอบก็เดี๋ยวค่อยไว้ไปดูคันอื่นก็ได้นะครับแต่ถามว่ารถมือสองมีริ้วรอยบ้างไหมมันก็มีบ้างนะครับอันนี้ก็ไปเกี่ยวอะไรมาไม่รู้นิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ พวกชายล่างเนี่ย ก็มีขูดขีดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่โดยรวมรถสวยโดยรวมรถสวยนะครับของมือสองมีบ้างแหละนะ ใช้งานมาแล้ว ขอให้แบบว่าคุณภาพการขับขี่อะไรมันได้ภาพรวมมันได้ก็ถือว่าโอเคละได้ความจริงไม่โดนรถย้อมแมวก็โอเคละ